วัดกุฎีดาว อยุธยา ไม่น่าเชื่อว่า ยิ่งใหญ่อลังการ ป้าแอนเห็นแล้วตะลึง จะพาเข้ามาดูวิหาร ที่ยังหลงเหลือเสาแบบสมบูรณ์ไม่หักลงมา เห็นไหมว่าใหญ่ขนาดไหน น่าจะตึกกี่ชั้นเนี่ย เดาไม่ถูก เป็นเสาที่สมบูรณ์มาก แต่ว่าวิหารนี้ต้องสูงใหญ่มาก คือถ้าเราไปอยุธยาในส่วนอื่นเนี่ย เสาส่วนมากจะหักลงมาหมดแล้ว อันนี้มีด้านละ8ต้น แต่ด้านนี้หักไป2ต้น ด้านนู้นอยู่ครบเลย อันนี้พระพุทธรูปที่ เหลือแต่ซากแบบนี้ โอ้ยแดดอยุธยานี่ไม่ต้องพูดถึง แล้วพระเจดีย์เนี่ย หักลงมาหมดเลย อันนั้นนะคะเราจะ ที่กองกอง อยู่นั่นก็จะเป็น พระเจดีย์ที่หักลงมา อันนั้นก็เป็นวิหารอีกองค์หนึ่ง คือที่นี่สวยมาก แต่เหมือนไม่ค่อยจะมีคนมานะเนี่ย ที่เห็นนี่คือซากพระเจดีย์นะคะซากพระเจดีย์ ที่หักลงมา ตรงนั้นก็มี ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรวิหารหรือพระตำหนัก อันนี้คือส่วนพระเจดีย์ที่หักลงมา กองอยู่แถวนี้ ได้เห็นความ ยิ่งใหญ่ของอยุธยา เอาแหละ สวยจริงๆ